สวัสดีครับ ผมฟุกซ่าดัมสโลครับมื้อนี้ โอกาสดีครับได้กลับมาบ้านครับ มาหาผู้เฒ่า ก็ มื้อนี้ว่าสิพาพี่ๆน้องๆไปเบิ่งนะครับ พอดีว่า บ้านผมมันอยู่ใกล้อ่าลำน้ำมาดนะครับ พอดี แหน่โอ้ยพยาบาลก็มาประกาศยามนี้ ก็ มีรายการ ไทยรัฐทีวีหรือว่ารายการช่องต่างๆ เขามาถ่ายทอดนั่นล่ะ แต่ว่ามื้อนี้ผมสิพาไปเบิ่งว่าน้ำมันท่วมส่ำใดหรือว่ามันสิ บรรยากาศเป็นแบบใดแหน่นะครับ เดี๋ยวไปติดตามรับชมพร้อมกันครับ ตอนนี้ก็อยู่ที่บ้านหินโคนนะครับ ตำบลหินโคน อำเภอลำปลายมาศ จังหวัดบุรีรัมย์ นี่ก็เป็นหน้าบ้านหมู่บ้านของหมู่บ้านหินโคนของเฮาเองครับ หมู่บ้านซึ่งเป็นหมู่บ้านของผมเองแหละ อันนี้ก็เลยพามาชมบรรยากาศนะครับยาม ประมาณ อ่าสี่โมงแลงห้าโมงแลงประมาณนี้แหละครับ บรรยากาศก็โดยรวมก็ ครึกครื้นครับ บรรยากาศมีแต่แบบเด็กน้อยผู้สาวมาเล่นน้ำ น้ำท่วมหลายครับ แต่ว่าถือว่ามันลดไปหลายแล้วแหละ สองสามวันที่แล้วนี่ถือว่ารถเก๋งรถน้อยบ่สามารถผ่านได้เลย มีเด็กน้อย เล่นน้ำกัน แต่ถือว่าน้ำตรงนี้ก็ ปลอดภัยดีอยู่ครับ เพราะว่ามันมันมันเป็น น้ำมันเป็นกันแท่นาเขา มันก็บ่ค่อยลึก แล้วก็น้ำมันบ่ไหลแรงครับก็เด็กน้อยก็สามารถเล่นได้ครับ แล้วที่สำคัญก็คือ มีผู้ปกครองหรือผู้ใหญ่นะครับ คอยดูแลใกล้ชิดนะครับ บ่ได้ว่า หลวมหรือว่าปล่อยให้เด็กน้อยเล่นตามลำพัง อ่าเพราะว่าผู้ปกครองเขาก็มาล้างรถคือกัน อันนี้ก็เป็น ทีมงานผมเองนี่แหละเป็น รุ่นน้อง บักเบียดครับบักเบียดบักเบียด
ซื้อเบียดครับ
<laughs> บักเบียดครับ <laughs>
อุลตร้าแมนเด้อ
เออเออเฟซซื้อยังก่อนเดี๋ยวสิขึ้นให้อุลตร้าแมน
อุลอุลตร้าแมนครับ
สวัสดีครับ
ได้พอปนอยู่บ่มื้อนี้เฮ็ดได
นี่นี่นี่ก็ได้อยู่เลยนะ
เนี่ยโอ้นี่ครับเขามาหาปลาก็
เออ
ถือว่า ได้พอปนเลยล่ะนี่
เออ
มีแต่ใส่งามๆเลย
แกงคุณละฮะ
จอไทย YouTube เนี่ย
เออเดี๋ยวลง YouTube ครับสำหรับมื้อนี้ก็ คลิป พาไปชมบรรยากาศนะครับณหมู่บ้านหินโคนนะครับตำบลหินโคนอำเภอลำปลายมาศจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ กะ บรรยากาศโดยรวมกะ ตามที่เห็นครับที่ว่าไปถ่ายทอดให้เบิ่งครับถ้าคลิปหน้าถ้าสนใจหรือว่าถ้ามัก อยากให้ผมเฮ็ดคลิปอีหยัง รอติดตามรอรับชม อี พี ต่อไปครับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้สวัสดีครับ